นิยายเสียงเรื่องเมียลับของหมอภาคิน ประพันธ์โดย seXus สำนักพิมพ์ BunMeeBooks EP หนึ่ง หมอภาคินเป็นแพทย์ผ่าตัดหรือศัลยแพทย์ทรวงอก มีความเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดหัวใจเป็นพิเศษ คนไข้ที่ต้องรักษาส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยหากเป็นโรคหัวใจมักจะตายเสมอ ดังนั้นเมื่ออยู่บนเตียงผ่าตัดมักจะมีโอกาสเสียชีวิตตายคาเตียงได้ ดังนั้นสาขานี้เป็นสาขาที่มีคนเรียนน้อยมาก เพราะต้องเรียนหนักและมีความเครียดสูง เขาเป็นหนึ่งในนักศึกษาแพทย์นอตนิอดินที่เลือกเรียนสาขานี้และสามารถเรียนจบภายในไม่กี่ปี เมื่ออายุได้ ยี่สิบแปด ปีก็สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้แล้ว ในแต่ละวันชีวิตของศัลยแพทย์อย่างเขาอยู่ในห้องผ่าตัดเสมือนเป็นบ้านหลังที่สอง บางวันต้องยืนผ่าตัดนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำ จึงทำให้มีความเครียดรุมเร้าอย่างหนักสีหน้าของเขายามปกติจึงมักจะตึงๆอยู่เสมอ นอกจากงานผ่าตัดแล้วยังต้องเข้าเวรที่ตึกผู้นอกด้วยเพื่อติดตามการรักษาคนไข้เก่าและตรวจรักษาคนไข้ใหม่ เช้าวันนี้ก็เช่นกัน หมอภาคินอยู่ในห้องผ่าตัดทั้งคืนได้งีบหลับในห้องพักแพทย์เพียงแค่สามชั่วโมงก็ต้องรีบมาที่ตึกผู้ป่วยนอก เขาเสยผมที่เริ่มยาวมาระสายตาขึ้นลวกๆหยิบเสื้อกาวสีขาวตัวยาวขึ้นคลุมเสื้ออสครับสีเขียวที่เขาใส่ผ่าตัดตั้งแต่เมื่อคืนสเต็ดคล้องคอปากกาอยู่ที่กระเป๋าเสื้อและไม่ลืมที่จะหยิบห่อขนมไปกินแท่นข้าน จากนั้นก็สาวเท้าออกจากห้องเร็วๆเพื่อไปให้ทันเวลาตรวจ ในขณะที่เขากำลังสาวเท้าอย่างเร่งรีบไปยังตึกผู้ป่วยนอกให้ทันเวลาจึงไม่ทันเห็นว่ามีร่างบางในชุดของนักศึกษากำลังเดินมาจากอีกทางหนึ่งอย่างเร่งรีบเช่นกัน จึงทำให้ไหล่ทั้งคู่ชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ตุบ อะ นักศึกษาหญิงคนนั้นอุทานเบาๆ แม้ว่าแรงกระแทกจะไม่ทำให้ล้มแต่ก็ทำให้ถุงขนมที่ถืออยู่ในมือของทั้งคู่ร่วงหล่นลงพื้นพร้อมกัน ตั้งเมเห็นว่าตนเดินชนเข้ากับหมอก็รู้สึกใจหายวาบ ยิ่งเห็นสีหน้าเรียบตึงจนเกือบจะกลายเป็นดุยิ่งทำให้เธอกลัวว่าเขาจะตวาดด่าจึงรีบเอ่ยขอโทษก่อน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณหมอ ตังเมละล่ำลักเอ่ยพร้อมกับรีบยกมือไหว้ขอโทษเขารีบก้มลงเก็บถุงขนมของตนที่ถูกชนจนร่วงหล่นเมื่อครู่ แล้วเธอก็ต้องชะงักไปเมื่อพบว่าถุงขนมกล้วยตากบนพื้นสองถุงเหมือนกันทุกประการเธอจนปัญญาที่แยกได้ว่าถุงไหนเป็นของใครจึงหยิบมันขึ้นมายื่นให้เขาเป็นคนเลือก ไม่แน่ใจว่าถุงไหนเป็นของคุณหมอ เออเชิญคุณหมอเลือกก่อนเลยค่ะ ภาคินสุ่มเลือกหยิบรู้สึกประหลาดใจไม่แพ้นักศึกษาสาวผู้นั้น เขาไม่คิดว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะนิยมกินขนมกล้วยตากทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะมองเธออย่างพิจารณาเป็นพิเศษมากว่ามองคนอื่นหญิงสาวรูปร่างบอบบางแต่ทว่าทรวงอกกลับดูอวบอิ่มสมวัยสาวที่กำลังเบ่งบานแม้ว่าเสื้อนักศึกษาที่เธอสวมสีซีดมากแล้วกระโปรงสีดำแทบจะกลายเป็นสีหม่นๆแต่ความเก่าของเสื้อผ้าก็ไม่อาจบดบังความงดงามสดใสของวัยแรกสาวได้เลยเมื่อคุณหมอรับถุงขนมไปแล้วเธอเอ่ยขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินจากไปว่าคุณหมอคงรีบจนไม่ได้กินข้าวเช้าเหมือนกันสินะคะคำถามที่เธอไม่ต้องการคำตอบไม่นานนักร่างในชุดนักศึกษาก็เดินหายไปพร้อมกับเสียงใสๆหมอภาคินมองถุงขนมในมือแล้วเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอก็คงจะเป็นเพียงผู้หญิงที่บังเอิญมาเจอกันในเช้านี้เท่านั้นผ่านมาแล้วเลยผ่านไปเหมือนสายลมตังเมนักศึกษาสาวชั้นปีที่สี่คณะบริหารศาสตร์ของมหาวิทยาลัยภาครัฐอันดับต้นๆของประเทศเธอรีบเดินเข้าไปยังที่นั่งสำหรับคนไข้รอรับการตรวจ ครอบครัวของเธอมีกันเพียงแค่สามคนพ่อแม่และลูกแม่ของเธอรับจ้างเย็บผ้าอยู่ที่บ้านส่วนพ่อของเธอนั้นเป็นกรรมกรรับจ้างทั่วไปทั้งคู่พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเสียให้เธอเรียนจนจบปริญญาและอีกเพียงแค่เทอมเดียวฝันของพวกเขาก็จะกลายเป็นจริงแล้วแต่นึกไม่ถึงว่าสวรรค์จะกลั่นแกล้งคนยากจนอย่างพวกเขา ในขณะที่พ่อของเธอออกไปทำงานตามปกติจู่ๆก็รู้สึกเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาเจ็บมากจนพ่อของเธอเป็นลมเพื่อนๆในที่ทำงานจึงช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลหมอห้องฉุกเฉินทำการตรวจรักษาเบื้องต้นคาดว่าจะมีอาการทางด้านหัวใจ จึงสั่งตรวจสัญญาณเคลื่อนไฟฟ้าในหัวใจ และพบว่าเส้นกราฟมีความผิดปกติหมอจึงนัดให้พ่อของเธอมารับการตรวจและรักษากับหมอโรคหัวใจโดยตรงวันนี้เธอทั้งมีเรียนที่มหาลัยทั้งต้องพาพ่อมาหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาล ดังนั้นหญิงสาวจึงไม่มีเวลาแม้แต่จะทานข้าวเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลเธอจึงพาพ่อไปจับบัตรคิวที่ โอ พี ดี ก่อน จนกระทั่งพาพ่อไปนั่งรอหน้าห้องตรวจเธอจึงขอปลีกตัววิ่งไปซื้อขนมกล้วยตากที่โรงอาหารของโรงพยาบาลแล้วต้องรีบกลับมาหาพ่อที่ตึก โอ พี ดี อีกครั้งหนึ่งพ่อคะคุณพยาบาลเรียกเราเข้าห้องตรวจหรือยังคะตังเมธรุดตัวลงเข้าไปนั่งข้างพ่อปากก็ขยับถาม มือเรียวก็แอบแกะถุงขนมกล้วยตากพลางหยิบเข้าปากด้วยความหิวจัดยังเลยนายคมสันตอบลูกสาวเสียงแหบแห้งตั้งแต่เขาทราบว่าตนเองป่วยด้วยโรคหัวใจก็รู้สึกเหนื่อยหอบแม้ว่าตนจะอายุห้าสิบกว่าปีเท่านั้นเขาเป็นคนทางใต้จึงผิวดำคล้ำแต่ใบหน้าคมคายส่วนภรรยาของเขาเป็นคนทางเหนือจึงทำให้ตังเมทั้งผิวขาวและทั้งสวยคมคายดวงตากลมโต พ่อดื่มน้ำไหม ตังเมล้วงหยิบขดวนในกระเป๋าที่กรอกมาจากบ้านให้พ่อเธอมองบิดาดื่มน้ำด้วยความสงสารหวังว่าโรคหัวใจที่พ่อเป็นอยู่จะไม่อาการหนักไปมากกว่านี้เชิญคุณคมสันเข้าห้องตรวจค่ะเสียงพยาบาลหน้าห้องตรวจเรียกตังเมจึงรีบพยุงพ่อลุกขึ้นเดินเข้าไปในห้องตรวจด้วยกัน โดยหารู้ไม่ว่าหมอที่นั่งรอตรวจด้านในนั้นเป็นคนเดียวกันกับคนที่เธอเพิ่งเดินชนเมื่อสักครู่ภายในห้องตรวจหมอภาคินสวมหน้ากอนามัยปกปิดใบหน้าจนเห็นเพียงแค่ดวงตาสายตาของเขาแลเห็นเด็กสาวในชุดนักศึกษาตัวเก่าหัวใจก็พลันกระตุกราวกับถูกกระแสไฟช็อกไม่คิดว่าตนจะมีโอกาสได้เจอเธอเป็นครั้งที่สอง ตังเมประคองพ่อเดินเข้ามานั่งหมอภาคินรีบสลัดอาการประหลาดที่เกิดขึ้นออกไปแล้วเอ่ยด้วยเสียงเข้มออกไปว่าคุณคมสันนะครับครับหมอคนไข้ตอบเสียงเบาด้วยความหวาดหวั่นนอกจากแน่นหน้าเจ็บหน้าอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีอาการอะไรผิดปกติอีกไหมครับ หมอภาคินถามต่อไปโดยไม่มองหน้าหญิงสาวข้างกายคนไข้เพราะกลัวว่าตนเองจะวอกแวกในการรักษานายคมสันขมวดคิ้วนิ่งไปสักพักแล้วตอบว่า เหนื่อยง่ายและก็หายใจไม่อิ่มหมอภาคินพยักหน้าแม้จะพยายามไม่มองลูกสาวคนไข้แต่สายตาเขาก็ยังแลเหลือบไปที่ใบหน้าสวยใสจนได้ ตังเมเห็นคุณหมอจ้องหน้าเธอก็คิดว่าอีกฝ่ายจะบอกอาการของพ่อกับเธอ จึงได้เอ่ยถามเขาออกไปว่าอาการคุณพ่อหนักไหมคะหมออาแฮมหมอภาคินรู้สึกตัวจึงแกล้งไอออกมาแล้วปั้นเสียงขรึมต่อไปว่า ผลจากการตรวจ อี เค จี หรือ Electrocardiography อี ซี จี อ อี เค จี เป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ พบว่ามีอาการเต้นผิดปกติหมอคาดว่าผู้ป่วยน่าจะเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนหากไม่ผ่าตัดคนไข้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงคนทั้งคู่ที่ได้ฟังหมอบอกเช่นนั้นก็พลันหน้าซีดขึ้นมาตังเมเอื้อมมือไปบีบมือพ่ออย่างให้กำลังใจ ค่าผ่าตัดแพงไหมหมอนี่เป็นคำแรกที่นายคมสันถามหมอค่ารักษาทั้งหมดจะอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่ แสนบาทครับงั้นผมขอปฏิเสธการรักษาครับนายคมสันโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิดเขายอมสละชีวิตตนเองเพื่อให้ลูกเมียอยู่รอดเงินเก็บที่มีในบ้านทั้งหมดก็ให้เป็นค่าเทอมของลูกสาวเพราะเหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนตังเมก็จะเรียนจบได้รับปริญญาแล้ว รักษาค่ะตังเมเอ่ยแทรกขึ้นมาอย่างร้อนใจเธอยอมหยุดเรียนเพื่อเอาเงินทั้งหมดมารักษาพ่อเราต้องผ่าตัดนะคะพ่อดวงตาของเธอเริ่มเอ่อล้นด้วยน้ำใสๆไม่พ่อไม่ผ่าเพราะหากพ่อผ่าตัดเราก็จะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วไหนจะค่ากินค่าอยู่คนเป็นพ่อเสียงสั่นเครือ เมเลิกเรียนก็ได้ค่ะตังเมจ้องตาพ่อไม่กระพริบเพื่อยืนยันในสิ่งที่ตนเองพูดหมอภาคินเห็นคนไข้ที่รอตรวจข้างนอกชะเง้อมองเข้ามาพยาบาลหน้าห้องตรวจก็ยืนรอเขาจึงถอนหายใจออกมาแล้วเอ่ยเสียงราบเรียบอย่างไร้เยื่อใยว่า ขอให้พวกคุณกลับไปคิดให้ดีก่อนว่าจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าแล้วค่อยแจ้งกับทางโรงพยาบาลอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมต้องตรวจคนไข้รายต่อไปรบกวนเชิญข้างนอกครับขอบคุณค่ะคุณหมอตังเมฆมือไหว้หมออย่างเข้าใจแล้วพยุงพ่อออกไปจากห้องตรวจหมอภากินมองตามหลังหญิงสาวอย่างนึกเสียดายหากว่าเขากับเธอพบกันในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาลบางทีเขาอาจจะมีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกับหญิงสาวมากขึ้นกว่านี้ ตั้งมาเพาะพ่อกลับมาส่งที่บ้านแม่ยังคงยุ่งอยู่กับการเย็บผ้าเพื่อส่งโรงงานให้ทันเวลาที่กำหนดรายได้ต่อชุดที่รับเย็บเป็นเงินไม่กี่สิบบาทกลับมาถึงกันแล้วหรือหมอว่ายังไงบ้างนางเหมยรีบลุกจากจักเย็บผ้าเดินเข้ามาช่วยพยุงสามีไปนั่งที่โซฟาไม้เก่าๆหมอว่าเส้นเลือดหัวใจตีบต้องทำการผ่าตัดนายคมสันตอบภรรยาเสียงแหบแห้งสั่นเครือหลังจากรู้ว่าตนป่วยเป็นโรคอะไรเขายังใจสั่นไม่หายรู้สึกกลัวไปหมดทุกอย่างหากผ่าตัดทำบายพาสที่หัวใจพ่อก็จะใช้ชีวิตอยู่กับพวกเราได้อีกเป็นสิบสิบปีเลยจ้าแม่เพราะการผ่าตัดทำบายพาสนั้น Coronary Artery Bypass Grafting ซี บี จี คือการผ่าตัดต่อเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจ ทำทางเบี่ยงเสริมหลอดเลือดบริเวณที่ตีบหรือตันจากนั้นจะทำให้เลือดไหลผ่านส่วนที่ตีบหรือตันได้ดีขึ้นแล้วออกซิเจนก็จะสามารถไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้มากขึ้นตังเมรีบอธิบายให้แม่ฟังตามที่พยาบาลบอกก่อนกลับมาที่บ้านเพื่อไม่ให้แม่เมื่อตื่นตกใจกับอาการของพ่อ พ่อไม่ผ่ายังก็ไม่ผ่าจะตายก็ให้มันตายไปเถอะพ่อแก่แล้วนายคมสันยืนยันเสียงสูงพ่อตังเมเรียกสติพ่อคืนมาอย่างอ่อนใจ ในเมื่อการผ่าตัดช่วยรักษาโรคที่พี่เป็นได้ทำไมพี่จะไม่ผ่าตัดล่ะจ๊ะหรือพี่ไม่อยากอยู่กับฉันกับลูกแล้วนางเหมยเอ่ยออกมา แววตาของเธอทั้งสับสนทั้งอ่อนล้า ตั้งแต่สามีล้มป่วยเธอต้องรับเย็บผ้าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวนายคมสันกระพริบตาไล่น้ำตาที่พลอยจะเอ่อล้นขึ้นมาเขาเงยหน้าขึ้นไม่ยอมสบตาทั้งเมียและลูกสาว ก็ถ้าฉันไปผ่าตัดแล้วเหมยกับลูกจะทำยังไงเสียงของชายชราสั่นเครือ ค่าผ่าตัดแพงมากเลยเหรอพี่นางเหมยถามสามีด้วยใจหวั่นๆสามสี่แสนคำตอบแผ่วเบาคล้ายกับว่าไม่อยากเอ่ยถึงจำนวนเงินที่ทั้งชีวิตนี้เขาก็ไม่สามารถหามาได้นางเหมยถึงกับหน้าซีดพูดไม่ออกสักคำตังเมรีบเข้าไปจับมือพ่อและแม่ลูบมือทั้งสองคนปลอบใจเบา แม่คะพ่อคะเรื่องเงินรักษาพ่อและเรื่องเงินค่าเทอมของหนูพ่อกับแม่ไม่ต้องกังวลนะคะเหมยมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทเหมยจะขอเขาทำงานพาร์ทไทม์แล้วเบิกเงินล่วงหน้ามาใช้ก่อนงานอะไรจะได้เงินเยอะแยะขนาดนั้นนายคมสันเอ่ยอย่างไม่อยากจะเชื่อคำพูดของลูกสาว ตังเมฆลืนน้ำลายเฮือกก้มหน้าไม่ยอมสบตาพ่อแล้วตอบว่าช่วยแปลเอกสารต่างประเทศและตอบโต้จดหมายกับชาวต่างชาติเงินเดือนจะได้ราวๆ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เมย์จะขอเบิกล่วงหน้าสัก สองสาม ปีเมื่อเรียนจบก็จะได้ทำงานที่บริษัทของพี่เขาเลยหญิงสาวปั้นเรื่องขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำจะหาเงินมากมายขนาดนี้มาจากที่ไหนถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิลูกรักษาพ่อหายแล้วพ่อกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมหลังจากนั้นเราขอรับเงินเดือนน้อยลงหน่อยก็คงไม่ลำบากมากนางเหมยพยักหน้าเห็นด้วยตังเมฝืนยิ้มออกมาก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่ลำคอ เธอพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งที่สุดในวันที่คนในครอบครัวอ่อนแอค่ะแม่เมย์ต้องรีบไปมหาวิทยาลัยก่อนนะคะเดี๋ยวจะเข้าเรียนภาคบ่ายไม่ทันหญิงสาวไหว้ลาพ่อกับแม่แล้วรีบสาวเท้าออกจากบ้านก่อนที่พ่อกับแม่จะเห็นน้ำตาของเธอที่มันเอ่อล้นขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง กว่าหมอภากินจะผ่าตัดคนไข้รายสุดท้ายของวันนี้จบลงเวลาก็ล่วงเลยจนเกือบสามทุ่มช่วงเวลาเช่นนี้หลายอาชีพอาจจะกำลังเตรียมตัวเข้านอนพักผ่อนเอาแรงเพื่อตื่นขึ้นมาทำงานในวันพรุ่งนี้แต่สำหรับเขากลับไม่รู้สึกง่วงแม้แต่น้อยเรียกได้ว่าศัลยแพทย์เป็นกลุ่มที่อดนอนได้ดี เพราะอาชีพของศัลยแพทย์ที่ต้องอยู่ในห้องผ่าตัดเป็นเวลานานๆบางครั้งผ่าตัดข้ามคืนก็มีทำให้นอนไม่เป็นเวลา